สวัสดีครับไลฟ์คุกกี้รันนะครับ อัปเดตซีซั่นใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็อย่างที่ทุกคนรอคอยครับ เพชรสามร้อยเม็ดครับ ถ้าใครยังไม่ใส่ครับ ใส่ตรงนี้ครับ ที่ตั้งค่ารูปเฟืองนี่ครับ แล้วกดที่อีเวนต์นะครับ เราก็ใส่คำว่า Edge of the World นะครับ เราจะได้เพชรไปฟรีๆครับ สามร้อย เม็ด แถมมีอีกกิจกรรมอีกมากมายครับ เช่นอีเวนต์เชิญเพื่อนนี่ครับ เมื่อเราเชิญครบ ห้าสิบ คนเราจะได้เพชรร้อยเม็ด ทั้งตัวตั๋วสุ่มสมบัติระดับสูง สาม ชิ้น แล้วก็อย่างอื่นอีกตังไข่ เพชรแล้วก็ซอมบี้อะไรเนี่ย ก็ทุกคนก็น่าจะรู้แล้ว ส่วนอ่าผมสะสมมาเนี่ย ผมยังไม่เปิดยังไม่ได้ใช้เลยเนี่ย ผมกะใช้ตอนที่ช่วงขอบรุ้งโอกาส เปิดขอบรุ้งได้มากขึ้นนั่นเอง ก็จะเก็บไว้ ไอ้สิบใบนี้ก็มาจากอีเวนต์ก่อนที่จะอัปเดตซีซั่นเอง เมื่อวิ่งถึงด่านสุดท้ายนั่นเองครับ จะได้ตั๋วหนึ่งใบวันละวันละใบนะ ก็ที่อัปเดตมาชัดเจนก็คือเนี่ย เราจะอัพอัปเกรดพลังเนี่ย กลายเป็นเลเวลสี่สิบได้แล้วเนี่ย ผมอัปเกรดเรียบร้อยแล้วครับ หัวใจจาก สามสิบ ก็อันนี้ก็กลายเป็นรูปมงกุฎ อันนี้ก็โบนัสเวลาก็มากขึ้น หรือว่าคะแนนมากขึ้นก็ไม่แน่ใจ <laughs> ก็ คุกกี้ตัวใหม่ครับ นี่ คุกกี้นักพยากรณ์ครับ มันจะอ่า มันจะมีเกจบนหัวครับ ถ้าเกจเต็มเนี่ย มันจะสร้างมิติขึ้นมาอีกมิติหนึ่ง มันจะปูพรมสีม่วงๆให้เราเห็นนะ มันจะมีเยลลี่ให้เก็บพร้อมทั้งไอเทมต่างๆครับ มันจะสุ่ม น่าจะสุ่มนะ ผมว่าน่าจะสุ่มครับ เราก็คือเลือดจะไม่ลดในขณะนั้น แล้วก็ระยะทางจะไม่เพิ่มขึ้นนั่นเอง ก็คือเหมือนได้คะแนนไปฟรีๆอ่ะ ส่วนเพชรนะครับ เพชรเปลวเทียน เอ้ย หอมเทียนสีม่วงอะไรเนี่ย มันจะจุดเปลวเปลวเพลิงสีม่วงครับ ทุก สิบสาม วินาที ก็คือ มันไอเปลวเพลิงเนี่ยมันจะเยอะครับ แล้วก็เก็บมาเป็นคะแนนได้นั่นเอง แล้วสิ่งกีดขวางรอบๆตัวมันจะจางครับ ทำให้เราเดินผ่านได้ไม่ชนครับ อ้อ อีกเรื่องที่ก็ อย่าเพิ่งครับ <laughs> ลืมครับ ก็สมบัติที่แถมมาจากไอ้หนวดนี้ครับ ก็คืออันเนี้ย มันจะ มันจะลุ้นคริสตัลนะครับ ลุ้นคริสตัลอันนี้ครับ ลุ้นคริสตัลสองคริสตัลทุกวันครับ โอกาสที่ได้ บวกเก้านะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นครับ ก็ลุ้นเหมือนพวกโล่เวลห้าสิบอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็เป็นช่องสมบัติของผมนะครับ เห็นมีหลายคนอยากเห็นก็โชว์กันตรงนี้ ส่วน สมบัติที่แถมจากเทียนนะครับ ก็คือเมื่อ ได้คะแนนเพิ่มขึ้น หกร้อย คะแนนเมื่อผ่านสิ่งกีดขวาง ก็คือเมื่อเทียนมันจุดเปลวเพลิงเนี่ย สิ่งกีดขวางรอบๆจะลางครับ ทำให้เราเดินผ่านได้ ไอ้ ไอ้จุดนี้ครับ คือ อ่า เราคือการเดินผ่านสิ่งกีดขวางนั่นเอง เราจะได้คะแนน หกร้อย จากตรงนี้ครับ หรือว่าถ้าเราตัวพริบเนี่ย เราเดินผ่านสิ่งกีดขวาง เราก็ได้คะแนนจากนี้ไป หกร้อย ครับ อ่า แล้วช่องสมบัตินะครับ ที่อัปเดตใหม่ก็คือเนี่ย เมื่อเราขยายที่สมบัติครับ เสียแค่ สามสิบ คริสตัลนะครับ จากร้อยครับ แพทที่แล้วเนี่ย เสียถึงร้อยคริสตัลนั่นเองครับ ก็น่า น่าเสียดายที่ <laughs> อัพ อัพไปคราวที่แล้วก็มีผู้อุปการะคุณ ช่วยให้ผมเพิ่มช่องสมบัติให้นั่นเอง ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ขอบคุณมาณที่นี้ อ้อ ลืมซื้อ Slow Energy ก็ขออภัยนะครับ ผมจะเล่น review ตัวคุกกี้นักพยากรณ์เนี่ยครับ อ่า ก็จะเล่นแค่ไม้เดียวแหละ เพราะว่าด่านผมไม่ชินเลยครับ เมื่อกี้ก่อนที่จะถ่ายคลิปนะครับ ก่อนที่จะถ่ายคลิปผมลองเล่นแล้วสองตาครับ ก็เน่า <laughs> โดยเฉพาะถ้าไปด่านหลังๆเนี่ยครับ เน่าครับ บ่องกงครับ เพราะว่าเราไม่ชินด่านนั่นเองครับ ส่วนเรื่องคลิปเก็บคะแนนสำหรับซีซั่นใหม่เนี่ยต้องรอเลยครับ บอกตรงครับต้องรอครับ เพราะว่าผมต้องฝึกครับ ต้องฝึกด่านนี้ให้ชินครับ อ่าได้แล้วครับ ก็ไปดูกันครับ เออ มีอันนี้ด้วยครับ คืออะไรก็ไม่แน่ใจผม มันจะอีเวนต์วันละครั้งเลยเนี่ย กับสถิติของเพื่อนอะไรผมไม่แน่ใจทำยังไงก็ เนี่ยมีอย่างนี้ให้ดูด้วย ก็ใหม่ดี <laughs> ไม่เป็นไร มาดูคุกกี้หนวดกันดีกว่าเป็นยังไงครับ เออผมลืมบอกไปผมใส่โดนัทก็เพื่อ ผมไม่ชินได้ไงครับ ผมว่าผมต้องตกเหวแน่ๆเลย ก็เลยใส่กันไว้กันเหนียวไว้ดีกว่าครับ เนี่ยเพื่อเราเนี่ย เมื่อสีขวางเป็นสีดำๆแบบเมื่อกี้ครับ ถือว่าเราผ่านสีขวางครับ เราจะได้คะแนนชิ้นละหกร้อยคะแนนครับ จากไอ้สมบัติของเทียนนั่นเองครับ เนี่ยเมื่อเมื่อครบสิบสามวินาทีมันจะเสกเปลวเพลิงสีม่วงขึ้นมาอย่างนี้ครับ และนี่ก็เป็นอ่า อ่าความสามารถของคุกกี้หนวดเนี่ยครับ มันจะปูพรมสีม่วงครับ เมื่อเกรดเต็มเมื่อกี้ แล้วมันจะมีของให้เก็บด้วย และแถมมีสิ่งกีดขวางเล็กๆน้อยๆครับ เราก็ต้องระวัง เอ้าเวรกรรมมาเชียร์เชียร์อะไรตอนนี้ครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่ได้เก็บคะแนนไม่ซีเรียส <laughs> มาด่านแรกๆเลย ถ้าเป็น fairy นี่จะดีมากอ่ะ เนี่ยเรามาดูด่านใหม่ๆกันนะครับ ก็แปลกตาขึ้นนิดหน่อยครับสำหรับด่านแรกๆ แต่ช่วงด่านหลังๆเนี่ย แปลกตาชัดเจนครับ เพราะผมลงเหวมาเรียบร้อยแล้ว นี่ครับ มันจะมีไอเทมให้เราเก็บด้วย ถ้าแล้วก็ไอเทมชิ้นใหม่จากอ่าซีซั่นใหม่นี้ครับ ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรครับ เมื่อเราเก็บมันจะแตกเป็นลูกเอ้ยลูกอมดาว ไม่แน่ใจเรียกลูกอมดาวหรือเปล่านะ เนี่ย มันสามารถทำลายสิ่งกีดขวางได้ด้วยครับ แต่ว่าไอชิ้นเมื่อกี้เราสามารถเราดูดไม่ได้นะ เออ นี่ก็เป็น bonus time แบบใหม่ครับ เนี่ย เยลลี่ที่ขยับได้เราไม่สามารถใช้แม่เหล็กดูดได้นั่นเองครับ เราก็ต้องขยื่นตัวไปเก็บเองนะ อืม นี่ครับ เราเก็บเทียน เอ้ย เก็บเปลวเพลิงครับ เราก็ได้คะแนนด้วย ไม่แน่ใจว่ากี่คะแนนครับ อาจจะพันคะแนนหรือเปล่า ไม่แน่ใจครับ ไอ้ตรงกลางที่มันขึ้นมาแปลว่าอะไรผมก็ไม่แน่ไม่ทราบครับ ด้านล่างอะไรเมื่อกี้งงครับ ก็คือเมื่อเมื่อขึ้นเนี่ยก็คือเปลี่ยนมิตินั่นเองครับ จากคุกกี้นักพยากรณ์ครับ อย่าหวั่นไหวต่อความสับสนอะไรฮะ หวั่นไหวอะไรอ่ะ งง ไม่เข้าใจ โอ้ โอ้ย ไม่ชินด่านครับบอกตรงครับ เห็นแล้วงงๆ เจอแล้วตกใจครับ ยิ่งเป็นด่านช่วงท้ายๆเนี่ย ผมก็ยังไม่เคยเล่นถึงด่านสุดท้ายเลยเมื่อกี้ลองเล่นไปสองตายครับ ตกเหวครับ ไม่เหลือครับ คลิปเก็บคะแนนบอกเลยครับ รอไปอาทิตย์อะกว่าผมจะชินด่านนะ เพราะช่วงนี้ผมก็ ไม่ค่อยจะว่างด้วยครับ เวลาว่างน้อยลงฮะ เนี่ยเนี่ยเราผ่านเดินผ่านสีขวาได้คะแนนครับ แล้วเมื่อเราโตพิษเนี่ยผ่านสีขวาจะเป็นดำๆแบบเมื่อกี้เราก็ได้คะแนนจากการผ่านสีขวาเหมือนกันนะครับ อ่า เวรกรรมโดนซะแล้ว มาโดนตรงจุดง่ายๆครับ <laughs> ว้าแย่จริงๆครับ อุ้ยมันจะโดนผึ้งไหมเนี่ย เอ้ยโอ้ยเกือบครับ <laughs> โอ้ยหวาดเสียวครับ อะไรก็ไม่รู้ มาแล้วครับเปลวเพลิงครับ นี่ครับมีไอเทมไม่เก็บด้วยครับอืมแจมแจม อ้าวเวรกรรมกระโดดข้ามเยลลี่ไอเทมเยลลี่หมีซะงั้นนะครับ ไม่น่าเลยครับ โอ้ยนึกว่าชนแล้ว <laughs> ตกกระจายครับ อืม อุ้ย เกือบเหวเนี่ยแต่เราเหวไม่เป็นไรครับผมใส่โดนัทมาเรียบร้อยแล้ว <laughs> อ่า ขอเก็บอันนี้แล้วกันแน่คิดว่าคะแนนเยอะกว่ามั้ง ไม่รู้ว่าไอ้ดาวที่มันระเบิดออกมามันชิ้นละเท่าไหร่ น่าจะเยอะกว่าพวกเยลลี่นี้มั้งครับ ห้าอีกแล้วครับ เยลลี่เป็นรูปมงกุฎก็ดีครับชัดดีครับ มาแล้วครับ เปลวเพลิงเก็บเยอะๆครับคะแนนครับ อุ้ยอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลย เดินผ่านสีขวางไปเลยครับได้คะแนนครับ อ่า โอ้แจมครับ เริ่มจะเข้าด่านหลังๆแล้วมั้งเนี่ย ถึงหรือยังวะ ไม่รู้ว่าด่านสุดท้ายเป็นยังไงครับผมไม่เคยถึงครับ อุ้ยก็ต้องระวังเลยครับถึงแม้จะเปลี่ยนไปอีกมิติหนึ่งมันก็ตกเหวได้นั่นเองครับ โอ้ยเกือบชนแล้ว <laughs> หรือว่าชนซะแล้วเมื่อกี้ อุ้ยอ้าวขวดเลือดไม่ได้โห สวรรค์กลั่นแกล้งครับ อุ้ยโบนัสลูกไฟแบบมีไอ้นี้ให้เก็บด้วยครับ มันเรียกว่าอะไรอะ <laughs> ไอ้ไอ้ที่ระเบิดแตกๆเนี่ยไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรครับ กลมๆดาวๆแล้วกัน เรียกไม่ถูก <laughs> โอ้ยเพียบเลยครับกลมๆดาวๆเนี่ย <laughs> เรียกมันอย่างนี้แล้วกัน อุ้ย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  ผมนึกว่าผมจะชนแล้วนะครับเมื่อกี้ รู้สึกมึนๆครับ โอ้เยี่ยมครับ มันดีอย่างนี้นี่เองครับเพชรเทียนครับเจอจุดยากๆก็ อุ้ย เมื่อกี้เราตัวกระพริบอยู่นั่นเองครับทำให้ไม่ชนถ้าไม่กระพริบเนี่ยไม่เหลือครับ เฮ้ยอุ้ย <laughs> ตกใจหมดเลยครับ <laughs> ไม่ชินได้ครับ เอ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย งง <laughs> ว้าย นึกว่าไม่รอดซะแล้วครับ เฮ้ย อะไรเนี่ย อะไรอะไรอะไรเอ้ย <laughs> ว้าย เสียวครับ ยังโชคดีที่รอดมาได้ครับ เฮ้ยโอ้ย ฮ่ามายิงตรงนี้พอดีครับ อ้าวกำ แง่ อุ้ยอันนี้คล้ายๆด่านสโลว์นะครับ โดดไงวะเนี่ย อุ้ย เอ้ยเอ้ย กำ มีสโลว์จริงๆด้วยครับเอ้ย โดดยังไงเนี่ย เฮ้ย แล้วมันจะพุ่งเมื่อไหร่เนี่ย วาย วาย มันจะพุ่งตอนไหน เอ้ย เอ้ย อ๋อพุ่งแล้วครับอ้าวมาเคลียร์ทางให้ครับทหารครับ ขอโดดตามเยลลี่แล้วกันเหมือนซีซั่นที่แล้วครับน่าจะปลอดภัยเหมือนเหมือนกันฮ่ามีตัวช่วยแล้วครับ โอ้สะใจครับแล้วนี่อะไรเนี่ย โอ้ย โอ้ย เอ้ยพ้นไหมเนี่ยโอ้ยพ้นครับ อ้าวกดไม่ติด <laughs> อะไรผมนี่ครับว้า อ้ายถึงไหมเนี่ยโอ้ อะไรก็ไม่รู้โอ้ย ขอโดดตามเยลลี่แล้วกันเฮ้ยเฮ้ยอุ้ย จะตายแล้วจะตายแล้วอ้าวลืมไปครับมีโดนัทครับ สงสัยจะไม่ถึงอีกด่านแน่เลยครับ อะไรเนี่ย โอ้โหนึกว่าจะชนครับ เงี้ยว เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย ทำไมผมไม่โดด ก็เป็นการ review ที่บ้าบอสิ้นดีครับอะไรก็ไม่รู้ผม เล่นน่าเกลียดมากครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะไม่เคยเล่นนี่นะ ให้อภัยนะครับ อ๋อหมดแล้วครับสำหรับคุกกี้นักพยากรณ์นะครับกับเพชรของมัน ยี่สิบเอ็ดล้านเนี่ย ไม่รู้ว่า มันจะดีแค่ไหนครับ ก็ เพชรของมันนี่มีแต่คนกล่าวขานว่ามันเป็นเพชรที่ดีทำให้ได้คะแนนเยอะครับเนื่องจากมีเปลวเพลิงนั่นเองครับ ส่วนคู่นี้อาจจะดีไม่มากพอเพราะว่า เจ้านักพยากรณ์นี้ก็ ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ว่าใช้ตัวไหนดีเดี๋ยวผมก็จะไปเทสมาให้แล้วกันแล้วถ่ายคลิปเก็บคะแนนสูงๆให้ดูครับส่วน ผมลืมพูดไปได้ไงเนี่ยไอ้คอมโบของคู่นี้มันจะให้คะแนนเยลลี่หมีสีเหลืองเพิ่มสองร้อยคะแนนครับก็ นะ ก็คงเท่านี้แหละครับ ก็ตังหายไปเยอะส่วนเพชรนะครับบอกไว้เลยครับเก็บผมชอบเก็บสะสมครับไม่ต้องถามว่าได้มาได้ยังไงครับผมชอบเก็บครับแถมผมมีหอยด้วยครับ หอยที่คริสตัลสิบเม็ดครับผมได้มาสี่ครั้งแล้ว อ่ะ ก็ไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันครับสำหรับ อ่าไลฟ์คุกกี้รันอัปเดตซีซั่นใหม่แล้วก็ review ตัวคุกกี้ไอ้หนวดเนี่ยครับคุกกี้นักพยากรณ์กับเพชรครับ สวัสดีครับ